กับผักบุ้งไทยฮะ
อะไรนะ
มาต้มน้ำแล้วก็น้ำขลุกขลิกใส่น้ำผึ้ง
อะไรอะไรอะไร
ผักบุ้งผักบุ้งเนี่ยฮะผักบุ้งเนี่ย
อ่าผักบุ้งอ่า
แล้วก็ใส่ต้มต้มกับใส่กับน้ำผึ้ง
มาไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นอะไรจะกิน
แล้วเอามากินนะกินต่างข้าว
เป็นไรอ่ะ
อ่าเป็น กระเพาะเยี่ยวมันติดขัดนะฮะ
อ๋อเขาไม่กินอย่างนั้นหรอกสูตรผิดแล้วไปเอามาจากไหนแล้วเนาะ
เป็น
ไม่ได้กินต่างข้าวนะ
ก็ไปเจอไปเจอคนไข้เดียวกันที่ที่โรงพยาบาลนะ
อ่าอ่าอ่าเขาทำยังไงเขาทำไง
เขาเขาบอกให้กินแล้วแล้วปรากฏว่ามามาทำกินแล้วมัน มันเยี่ยวคล่องขึ้นนะ
เอาผักบุ้งไปต้มกับ น้ำผึ้งแล้วกิน
อ่าผักบุ้งกับกับน้ำผึ้ง
อ่า
ต้มต้มไม้น้ำขลุกขลิก
เออ
แล้วก็กินทั้งน้ำทั้งผักบุ้ง
เออ
มันมันมันจะทำให้ไอ้ระบบต่อมลูกหมากการเยี่ยวอะไรมันจะ คล่อง
ถูกต้อง แต่สูตรจริงๆเขาไม่ทำอย่างนั้นนะ
แต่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 กินนานๆแล้วมันจะมีผลร้ายครับ
อ่าอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาเอาไอ้แบบไม่มีผลอะไรคือกินนี่ผมกินมาจะสิบปีแล้ว เอาผักบุ้งจีน ถ้าต้นใหญ่ก็สิบต้นถ้าต้น
ที่
ถ้าต้นเล็กก็ยี่สิบต้นเอาฟังผมว่านะ ผักบุ้งจีนนะ
ครับครับ ครับ
ถ้าต้นใหญ่สิบต้นถ้าต้นเล็กยี่สิบต้น เอามาหั่นเป็นท่อน
ครับ
ๆแล้วก็ใส่น้ำไปต้มกับน้ำ สี่แก้วให้เหลือหนึ่งแก้ว ใส่น้ำสี่แก้ว
ครับ
ต้มไปไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆจนน้ำเหลือหนึ่งแก้ว แล้วก็เทน้ำนั่นน่ะหนึ่งแก้วนั้นออกมา
ครับ
ใส่น้ำผึ้งไปหนึ่งช้อนโต๊ะ คนแล้วดื่มผักบุ้งไม่ต้องกินก็ได้ครับใบผักบุ้งเอาแต่น้ำ อย่างเงี้ยจะทำให้ปัสสาวะได้ใส ไม่ปัสปัสสาวะใส
แล้วแล้วอาจารย์แล้วกินนานๆมันจะเป็นอะไรไหมฮะ
ไม่เป็นครับไม่กินมันจะเป็นนะครับเพราะไม่กินปัสสาวะไม่ออก
แต่แต่ผมไม่ได้ใช้ผักบุ้งจีนนะฮะใช้ผักบุ้งไทย
เอาเป็นผักบุ้งจีนเปลี่ยนซะนะ เอาสูตรนี้แหละครับ
คือคือตามชานบ้านผมมีแต่ผักบุ้งไทย
ก็ซื้อหน่อยนะผักบุ้งจีนไม่กี่ตังค์ คือผักบุ้งไทยเนี่ยผมไม่รู้สรรพคุณนะ แต่ที่ผมกินอยู่ในผักบุ้งจีน ต้นใหญ่ก็สิบต้นต้นเล็กก็ยี่สิบต้น นะ
มันมัน
ในตลาดมีนะ
มันจะแก้ ต่อมลูกหมากได้ไหม
มันจะขับทำให้เยี่ยวสะดวกครับไม่ได้แก้ต่อมลูกหมากหรอก ทำให้ปัสสาวะสะดวก ถ้าไม่กินวันไหนก็ปัสสาวะไม่ดวกไม่สะดวกวันนั้นแหละนะนะ
แล้วแล้วแล้วกินนานๆได้ไหมครับ
ผมกินมาสิบปีแล้วไง ถ้าเป็นอะไรไปผมเป็นก่อนนี่นะ
อ๋อ เอาเอาผักบุ้งจีนสี่กรัม
ไม่สิบต้นถ้าต้นใหญ่สิบต้น
สิบต้น แล้วมาหั่นเป็นท่อนๆ
มาหั่นเป็นท่อนๆใส่น้ำสี่แก้วต้มให้เหลือหนึ่งแก้ว แล้วเอาน้ำนั่นใส่ผักบุ้งไอ้ใส่น้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะกิน
ครับ
แค่นี้แหละนะ
ครับ
อืม
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สูตรใกล้เคียงมากเลยนะแต่ว่าสูตรที่ได้มาผมไม่ทราบแต่ว่าสูตรที่ผมทานผมทำอย่างนี้ ดื่มน้ำผักบุ้งใสๆเนี่ยครับนะ แต่ก็มีหลายหลายท่านท่านก็เสียดายผักบุ้งท่านก็กินไปด้วยก็ก็ไม่น่าจะมีปัญหา นะครับ ก็เนี่ยเป็นชาวบ้านสูตรก็ช่วยเหลือกัน ก็บอกผ่านกันสูตรนี้เป็นสูตรที่ อาจารย์พระหลายท่านท่านฉันอยู่นะ แล้วก็ว่า มันศักดิ์สิทธิ์ก็ผมกินกินตามที่ท่านว่ามันก็ศักดิ์สิทธิ์จริงนะครับ ทำให้ปัสสาวะสะดวกจริงๆอ่ะ นะ ครับสวัสดีครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
เชิญเลยครับ
พอดีผมอยากจะเรียนถามว่าไอ้พวกที่ไอ้สไปซ์ดองกับน้ำผึ้งดองกับไอ้ปลาไหลเผือกนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่เชื่อ
พอดีเห็นมีคนมาเที่ยวหาอยู่บ่อย
ไม่เชื่อครับ ไม่ไม่ไม่เชื่อครับ
เขาว่าแก้ปวดเมื่อยครับ
ไม่เชื่อเรื่องสรรพคุณเลยครับไม่เอาครับ
เห็นเขาบอกแก้ปวดเมื่อย
เขาบอกก็เขาบอก
ไปดองปลาไหลเผือกนะครับ
เขาบอกก็ต้องเชื่อเขาแต่ผมไม่เชื่อไง
ไม่พอดีเขามีคนมาหาครับมาหาที่ร้าน
เออมาหาก็ไปเอามาขายเขาอะ ใช่ไหม
ฮะ
ก็เขามาหาเราก็ไปหาว่าที่ไหนก็เอาไปขายเขาก็แค่นั้นแหละ
ไม่เขาบอกมาจากวัดครับที่วัดบอกมา
โอ้ ของผมไม่มีสูตรนี้ผมไม่มีนะ
ไม่ใช่ครับนี่เขาเขามาซื้อกันหลายหนแล้วครับพอดีผมเปิดร้านอยู่ที่พัทลุงนี่ครับที่แม่ขรีครับ
เออแล้วท่านมีของไหมล่ะ
ก็เขาเขาเอาไปเขาเอาไปใช้อยู่ครับ
เออท่านมีของก็ขายเข้าไปแต่ถามผม
เขาปลาไหลเผือกกับดองสไปซ์ครับ
<laughs>
ครับไม่มีอะไรก็ขอบคุณอาจารย์ครับขอบคุณครับอาจารย์
ครับครับครับ
สวัสดีครับ
อ่าเล่าให้ฟังว่าที่ที่ผมบอกปัดทันทีเพราะอะไรรู้ไหม ปลาไหลเผือกนี่เป็นยาโบราณ เป็นสมุนไพรไทย เจ้าสไปซ์ที่ว่านี่เป็นน้ำอัดลมน้ำอัดลมของฝรั่ง ใช่ไหม ไม่ไม่รู้ใครจะบอกสูตรตำรานี้มาจากไหนมันมาได้ยังไงโดยวิธีไหน ถ้าแก้ปวดเมื่อยตัวปลาไหลเผือกไว้ผมไปหาให้ว่ามันหายได้ไหม แต่มันมีนะครับพวกโรคเกาต์ พวกโรคเกาต์เนี่ย ฝรั่งเขามันใช้ยาเรียกโคชีชีน สามารถขับ เจ้ายูริกออกจากร่างกายได้โคชีชีนเนี่ยนะครับ ในสมุนไพรไทยก็มีครับดองดึงเขาเรียกว่าเจ้าดองดึงหัวขวานเนี่ยครับ ถ้ากินแล้วมันก็สามารถขับยูริกออกได้เหมือนกัน แล้วโคชีชีนดองดึงหัวขวานอะไรพวกนี้ครับ อาการข้างเคียงพิษของยามีเหมือนกันหมด ถ้าจะใช้ก็ต้องศึกษานะ ครับสวัสดีครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ขา
เชิญ ครับเชิญครับ
จองหนังสือศูนย์สองเจ็ดสามห้าแปดแปดสองสี่ใช่ไหมคะ
ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ห้า แปด แปด สอง สี่ถูกครับ
จองหนังสืออาจารย์เนาะ
เอ่อไม่จองละโทรไปสั่งเลยแล้วโอนเงินไปเดี๋ยวเขาก็ส่งไปให้ทางไปรษณีย์ครับ นะนะ
สั่งเลยยังไง อาจารย์ยังไม่เข้าใจเลย
โทรศัพท์ไปที่ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ห้า แปด แปด สอง สี่ บอกว่าอยากได้หนังสือเดี๋ยวก็ถามที่อยู่ถามอะไรเดี๋ยวเขาก็คุยกับเราเองแหละครับ
อาจารย์เรียนเรียนถามนะคะว่า อาจารย์เคยได้ยินยาอะไรอ่ะ ลูกยออ่ะ ดองกับน้ำผึ้งอ่ะ ลูกยอขาวๆสุกๆอ่ะ
อืมแล้วเราจะไปกินแก้อะไร
และดองอ่ะ เขาบอกว่าแคลเซียมสูงอะไรเงี้ย และดิฉันก็ทำนะคะ คือได้ยินแค่สามประโยคไง พอทำพอทำก็อัดตู้เย็นไว้ทำมาทำไปก็ไม่กล้าทานอีก <laughs> เพราะว่ากลัวว่ามันจะลาเลยอะไรเงี้ย
รีทีวีก่อนดีไหมครับแล้วค่อยคุยกันเนาะ
ดีครับใต้เรียนขออภัยนะคะ
รีรีทีวีก่อนครับ แล้วว่ากันอีกที
อุ้ยขออภัยค่ะ
ไม่ต้องอภัยรีทีวีแล้วคุยใหม่
คืออย่างนี้นะคะ เอาใหม่นะคะ พูดเริ่มต้นนะคะ
อ่า อ่ารีทีวีเลย
อ่า
อ่าเชิญ
ลูกยอขาวๆ ดองกับ
ท่านยังไม่ได้รีทีวีเลยสงสัยปิดเลยแล้วคุยทางโทรศัพท์อย่างเดียวเนาะ
สวัสดีค่ะ
อืม
เออลูกยอขาวๆ ดองกับน้ำผึ้ง
อืม
ส่วนก็ไม่รู้
ดองยังไงลูกดองยอขาวๆน้ำผึ้งใส่ยังไงนึกเรียก
ลูกยอล้างให้สะอาดแล้วเอาน้ำผึ้งเทท่วมลูกยอ และทิ้งไว้เลยนาน
น้ำผึ้ง น้ำผึ้งข้นๆเลยเหรอ
ค่ะ
อืมอืม
นานปีนานหนก็เขาก็ยิ่งดีคล้ายๆคล้ายๆใครอะนะ
แล้วเอาไปกินยังไงอ่ะทีนี้ดองเสร็จแล้วเอากินยังไง
พอ ตอนนี้ ลูกยอมันก็จะเป็นน้ำใช่ไหมคะเป็นน้ำน้ำแล้วเราก็ดื่ม
ครับ
ใส่ช้อนกรองอะไรก็ได้
ดื่มทีละเท่าไหร่
ทีละช้อนชาอะไรก็ว่าไป
ไม่ไม่มาว่าไปทีมันเป็นยาแล้วเราจะเอาช้อนชาหรือช้อนโต๊ะกินทีละกี่ช้อนก่อนอาหารหลังอาหารเอาว่ามา
ก็มีแค่เนี้ยตอนนี้พอทำปุ๊บก็ไม่กล้ารับประทาน
ถูกถ้าทำปุ๊บไม่รับประทานถูกแล้วครับเพราะว่าขนาดรับประทานยังไม่รู้เลย
<laughs>
โอ้
อาจารย์ก็ได้ยินแค่สามประโยคเองแต่ที่น้ำผึ้งก็เกรด เอ ใช่ไหมลูกยอก็เกรดเอ
น้ำผึ้งหาไม่ไม่ไม่โอ้ยของดีๆเสียของ
เหรอ
คือลูกยอเนี่ยสมัยหนึ่งขายดีมากแต่ถ้าลูกยอมันเข้มข้นมาก ทางโรงพยาบาลตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดออกมาจากโรงพยาบาลศิริราชเลยแหละ เขาบอกว่ามันมีพิษต่อไต
อุ้ยตายก็เลิกทานไปทิ้งหมดเลย
ทำให้น้ำลูกยอขายไม่ได้อยู่พักหนึ่งเลยครับ นะครับ แล้วปรากฏว่าที่มันมีพิษอย่างนั้นอ่ะไอ้น้ำลูกยอขวดหนึ่งเขากินทีเดียวครึ่งขวดมันก็มีพิษได้ แต่กินทีละหนึ่งช้อนโต๊ะมันพิษมันก็คงไม่มีละมั้ง แต่ลูกยอดองน้ำผึ้งผมไม่เคยได้ยิน เพียงแต่ว่าถ้าหากกินเยอะๆไอ้เจ้า เจ้าไอ้ลูกยอเนี่ยถ้าขนาดเข้มข้นมากๆมันมีพิษต่อไตอย่างที่ว่าเนี่ย เพราะฉะนั้นไม่กินก็ดีแล้วครับ
อะไรนะคะ
ไม่กินก็ดีแล้วอย่าไปกินมัน
ลูกก็ต้องทิ้งหมดเลยสินะไม่กล้าทานอ่ะ
ก็
อัดอัดตู้เย็นเป็นปีๆเลย
<laughs> โอ้เสียดายเนาะ
แบบแบบบัดเชงอ่ะ <laughs>
<laughs> เวลาฟังใครจะไปเชื่อเร็วโอ้เสียของ
แต่ฟังอาจารย์นี่เชื่อเชื่ออาจารย์หมดเลยเนี่ยจะสั่งซื้อหนังสือเนี่ยอาจารย์คะ
อืม อ่าดีครับดีครับ ดีครับ ฮะ
โอเคแล้วจะซื้อหนังสือนะคะ
ครับผมสั่งไปครับ
เอาสั่งเลย
เออ
อาจารย์กราบขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อขอประทานอภัยเจ้าของสูตรนะเพราะว่าที่เขาโทรมาก็ได้ยินสามประโยค แล้วผมก็ไม่รู้ว่าใคร แต่ว่าผมเอา พิษของลูกยอเป็นเกณฑ์ สมัยหนึ่งอ่ะลูกยอขายดีมาก โอ้โห ลูกยอนี่มันเกิดจากฝรั่ง เอามาขายเรานะครับเดี๋ยวนี้ยังขายอยู่เลย ขายขวดละ สามพันห้าร้อย เหรอ จำได้ไหมน้ำน้ำลูกยอที่ฝรั่งขายอ่ะ เขาขายเป็น direct sale เขาทำโอ้โห เป็นเรื่องราวใหญ่โตมโหฬารแล้วพวกเราก็มาเอา เพราะลูกยอประเทศไทยมีเยอะแยะ ไม่ต้องเอามาจากตาฮิติอะไรหรอกเห็นไหม กินก็ได้ผลกันคุ้มค่ำคุ้มค่ำ แล้วก็ คืออย่างนี้ครับเราน้ำลูกยอไปหมัก อันนี้อันนี้ก็ดองน้ำผึ้งอันนั้นไปหมัก ก็มีน้ำตาลแดงอะไรต่ออะไรว่างั้นนะนะมีน้ำผึ้งด้วยแหละ แล้วพอมันหมักพอหมักแล้วมันก็เปรี้ยวมันก็จะมีฤทธิ์ของแอลกอฮอล์เล็กน้อย ผู้คนที่กินก็จะรู้สึกสู้ซ่า ก็กินมากขึ้นมากขึ้น เสร็จแล้วก็ไม่กินเป็นยาละกลายเป็นกินเป็นไวน์ครับ แล้วก็เมา เนาะ มันก็มีพิษต่อไตอย่างที่ว่านะครับสวัสดีครับเชิญครับ
สวัสดีครับผมจะถาม ขิงแก่เท่าไหร่นะครับ
รี รีทีวีก่อนครับแล้วค่อยคุยกันเนาะ
ปิดปิดแล้วครับ
อ่าเชิญเลยครับ
ขิงแก่ครับเท่าไหร่ฮะ
ฮะ
ที่เมื่อกี้บอกว่าขิงแก่เห็ดหูหนูแล้วพุทราจีนนะครับขิงแก่เท่าไหร่นะ
ท่านเป็นอะไร
อ๋อผมเฟิร์นผมหายใจไม่ค่อยไม่ค่อยสะดวกครับหายใจไม่
หายใจไม่สะดวกแล้วไอ้นี่มันจะกินหายไหมนะเนาะ
<laughs>
เอาลองดูก็ได้ความจริงอันนี้เขากินสำหรับพวกที่ มีเส้นเลือดในสมองเส้นเลือดหัวใจมันตีบ
อ๋อครับ
เขากินแล้วก็จะไปทำให้เส้นเลือดมันสะอาดนะ
อ๋อครับ
เออเขาก็ใช้ ขิง ขิงแก่ร้อยกรัม
ร้อยกรัม
เห็ดหูหนูดำถ้าหากดอกใหญ่ก็สิบดอกดอกเล็กก็ยี่สิบดอก
ครับ
อ่าแล้วก็พุทราจีน พุทราแห้งอะนะ
ครับ ครับ
อ่าเอาสิบสอง สิบสองผลสิบสองลูก
ครับสิบสองลูก
เออสูตรเดิมเขายี่สิบแต่ผมว่ามันหวานไปของผมต้มอยู่สิบสอง
ครับ
ก็ แล้วก็ใส่น้ำสามร้อยค่อยๆตุ๋นให้เหลือร้อยหนึ่งแล้วก็ดื่มต่างน้ำ
สามร้อยซีซีเหรอฮะ
ฮะ
น้ำสามร้อยซีซีเหรอครับ
สามร้อยซีซีให้มันตุ๋นเหลือร้อยซีซีครับ
อ๋อครับครับ
ฮะ แล้วก็ดื่มหมดเลย
ครับ
นะ
ครับครับแล้วแล้วที่หายใจมันไม่ค่อยสะดวกนี่
หายใจ
มันไม่เต็มอิ่มนี่ทำไงครับ
หายใจไม่สะดวกไม่อิ่มท่านไปไปตรวจก่อนว่าท่านเป็นไร
เขาเขาหมอบอกเป็นโรคกระเพาะนะครับ
นะ
หมอบอกเป็นโรคกระเพาะครับ
เป็นโรคกระเพาะมันเกี่ยวอะไรก็หายใจไม่อิ่มเนาะ
ผมก็ไม่เข้าใจเลยครับ
นี่หมอโรงพยาบาลไหนเอ้ยไม่ใช่โรงพยาบาลเอกชนหรือโรงพยาบาลหลวง
โรงพยาบาลทหารทหารครับ
โอ้ แล้วเขาทำยังไงกับเราล่ะ
อ๋อเขาให้ยาแก้โรคกระเพาะมานะครับ
อืมแล้วหายไหม
มันก็ยังเป็นอยู่ครับ
อืมอายุเท่าไหร่ครับ
หกสิบเจ็ดครับ
หกสิบเจ็ดกลางคืนนอนหลับสบายดีเหรอครับ
ครับสบายดีครับ
อ่าแต่ตอนหายใจไม่อิ่มตอนไหนอ่ะ
ตอนก่อนกินข้าวทุกมื้อเลยครับ
อาการหายใจไม่อิ่มเป็นยังไง
คือมันมันหายใจแบบ มันติดขัดนะครับมัน ไม่เต็มไม่เต็มที่ครับไม่สะดวกครับ
มัน